มันม่วง ใส่ตู้อบเจ้า ใส่ตู้อบไปเลย เผา เผาหรือว่าอบนี่แหละ มันแก้ว สมศรีเอาเข้าตู้อบ มันแก้ว มันม่วงนะคะ เผา มาละอีหมู เปิดประตูมาเลย กิ๋นแก้หนาว วันนี้ฝนตกนะคะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ฝนตก 13 องศาเลยเจ้า ฝนตก สมศรีก็ต้องปั่นจักรยานไปทำงานนะคะ อุ้ย ควัน ควันจุ้งๆ หน้าหนาวนะ ที่ญี่ปุ่นนะเนาะ เปิ้นเผาขาย อร่อยนะ มันม่วงญี่ปุ่น ทำไมลูก ทำไมอันนั้น โอ้ย ฮ้อน มันร้อน มันร้อน สมัยเป๋นละอ่อนเนาะ แม่สมศรีอะชอบนึ่ง คนเฒ่าอะนึ่งต๋อนเจ๊า กิ๋นกับน้ำพริกแห้งนะ น้ำพริกข่า อร่อย ฝนตก ปั่นจักรยานตากฝนนะหมอไอ้สมศรี ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีอาหาร ไม่ค่อยได้ถ่ายอาหารลงเนาะ เพราะว่าอะหยัง เพราะว่าหัวหน้าเปิ้นปรับเปลี่ยนตี้ทำงาน ทำนั่นทำนี่ สมศรีจ้วยแกทำความสะอาด จ้วยแกเปลี่ยนตี้ทำงานน่ะ เออ ถ้าจัดระเบียบหื้อมันงามขึ้นน่ะ อย่างเงี้ย สมศรีไม่ได้ทำกับข้าว ไม่ได้ทำอะหยังเนาะ เพราะว่า ช่วยหัวหน้าจัดห้อง จัดตี้ทำงานใหม่